มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปเฉพาะกิจค่ะทุกคน จะมาทำ React นะคะ เพราะเรายังคู่กัน Still Together แล้วก็เพลงยังคู่กันของพี่ไบร์ทวชิรวิทย์แล้วก็พี่วินเมธวินนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะฟุกไม่รู้มาก่อนนะแบบเซอร์ไพรส์มากว่าเขาจะออก MV แต่รู้ว่าเพลงอะไรมาใน JOOX แล้วแต่แบบไม่รู้ว่าแบบจะมี MV อะไรไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่ไอ teaser เพราะเรายังคู่กันเนี่ยคือคิดไว้แล้วว่าจะทำวันเดียวกับที่ทำ React EP 1 คือแบบ React Teaser ด้วยแล้วก็เป็นคลิปเต็ม EP 1 ด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบคน DM แบบโอ้โห my god โอเคงั้นวันนี้ฟลุ๊คจะมาทำแยกแบบเป็นแบบคลิปช็อกกี้แบบ special ละกันนะคะ ก็อาจจะแบบนิดนึงนะเป็นชุด feel ชุดนอนแบบหน้าสดแต่งหน้าแบบช่องมากสีอะไรเงี้ยแต่งหน้านอนนะคะก็โอเคมาขนตาตั้งไม่ไหวไปนึง มาเราก็จะเริ่มเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้อะไรมาเลยนะรู้แค่ว่าเพราะเรายังคู่กันเนี่ยเป็นแค่5 EP ที่ทำต่อเขาแบบทุกคนเรียกร้องแล้วก็รู้ว่า EP 1เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่ามุมของสารวัตรว่าในช่วงที่แบบตอนเจอไทน์ครั้งแรกหรือแอบชอบเป็นยังไงรู้ประมาณนั้นแล้วก็อีก4เนี่ยก็เป็น feel ว่าเรือนหอ1ใช้ชีวิตคู่1ปั๊มลูก1แล้วก็เลี้ยงลูก1อะไร feel นั้นแบบ feel แบบว่าเป็นใช้ชีวิตครอบครัวแล้วแล้วก็แบบคือคิดชุดหนักมากว่าชุด EP 1จะมายังไงดีอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ขอไปแบบ react teaser ก่อนนะคะว่าแบบ teaser กับ MV เพราะยังคู่กันเป็นเพราะว่าอดดูตอนนี้เป็นอาทิตย์นึงแล้วนะที่เขาออกไปฟูไม่ได้ดูเลยจะมาดูนี้แต่ว่าเห็นฉากบางฉากผ่านๆใน Twitter แล้วเพราะว่ามันก็ต้องเห็นบ้างอะเนาะเพราะมันติดแฮชแท็กอะนะคะก็แบบเห็นบ้างแต่ไม่เคยดูเต็มๆเดี๋ยวนี้จะมาดูกันนะคะเริ่มเอา teaser ก่อนนะ teaser ก่อนเอา teaser มาก่อน อ้าวเน็ตไม่มา teaser มาแต่เน็ตไม่มาโอเคมา
ไทน์คนชิคๆส่วนข้างๆผมก็คือ
หัวไทน์หัวไทน์
30 วินาทีต่อไปนี้ จะพาคุณย้อนไปพบกับบรรยากาศเก่าๆ ที่คิดถึง
ไอฉากที่ขอแฟนๆคือที่สุด
มองกูขนาด กูก็จูบให้ล้มเลย
ไอ้วัดเป็นแฟนกูนะ
เราว่าเราชอบไอ้ไทน์จริงๆว่ะต่อจากนี้กูจะจีบมึงจริงๆละย้ายมาอยู่กับกูนะ
เอาวะเอาวะ
ที่สุดไอ้ลังรักอ่ะคือที่สุด
ไม่ว่าจะอีก10 ปีหรือมากกว่านั้น คู่ของผมก็จะมีแค่กูกับมึง ไอ้ตัววุ่นวายกับคุณชายสุดหล่อ
ช่วง
ไม่ใช่ค่ะจะกี่สิบปีก็จะมีแค่ไบร์ทกับวินค่ะไม่ใช่ตัววุ่นวายกับฉันสุดหล่อค่ะไบร์ทกับวินค่ะ
เวลาต่อไปนี้บรรยากาศที่คิดถึงจะกลับมาอีกครั้ง
มาแล้วมาแล้ว
กากกว่าเดิม
เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเห็นไหมเหมือนจะเปลี่ยนห้องเปลี่ยนหอด้วยปะ
งั้นกูคงต้องขอพูดอะไรตรงๆเลยว่ะ ทำตรงนั้นเด็ก
เฮ้ย กูบอกให้กลับด้านก่อนส่งซักไง
ผัวเมียค่ะ กะอุ้ย
โอ้ยที่เดิมชอบดิกูก็ชอบเหมือนกันลำโพงเหรอชอบมึง
โอ้ยไบวินค่ะไบวินนี่คือไบวินทุกคน ไม่ใช่สารวัตรไทยเลย นี่คือไบวินที่มาลองซ้อมการใช้ชีวิตคู่ การให้เสื้อผ้าไปซักอะแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
วายกว่าเดิม
กลิ่นอะไรวะ ไฟไหม้ไฟ
อ๋อ ห้องติดกัน
ไอ้วัดมึงออกมาเคลียร์กูดิ
เออ
และรักกว่าเดิม
ได้กูเป็นเลขาแล้วยังไม่พออีกเหรอ อยากได้เป็นเมีย
หุย
ไม่โกรธนะโอมขอให้แฟนของข้าพเจ้า
ขอให้แฟนของข้าพเจ้าอ่ะคำเนี้ย
ทำงานได้ราบรื่นมีแต่คนรักสาธุ
เฮ้ย ทุกคน ไบวิน ไบวินจริงๆ
ขอให้มึงมีความสุขมากๆขอให้มึงได้อยู่กับกูไปนานๆ
เธอนั้นเป็นอย่างไร อุ้ยมาทุกคู่เลย กิน
ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินต้องหายไป ก็ขอให้
เฮ้ย โอ้อุ๊ย
ใครไปคิดว่าพี่มีแฟน
อุ๊ย พี่วินน่ะเอวบางมาก
ก็เป็นรักทางไกลแล้วอะ
พี่แม่งทนได้ไงวะ
นี่แหละมึงโลกความเป็นจริง
ทำไมอ่ะ
กูคิดถึงมึงว่ะ
ดนตรีเศร้า
กูก็โคตรคิดถึงมึงเหมือนกันไอ้ไทย
โอ้ย
ในเพราะเรายังคู่กัน
จะให้กูจับนมหรือว่ามึงจะให้กูจูบให้ล้มกันแน่
กูเห็นมึงพูดมาหลายรอบแล้วนะ กูไม่เห็นได้ลงสักทีเลย
ล้มเลยปะล่ะ
ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM
อุ้ย stop ไม่ถูกเลยอ่ะ
25 เริ่ม
ทุกคน คือพี่วินอะเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยเขาดูธรรมชาติหมดเพราะว่าเขาพูดแล้วเขาชอบอมยิ้มแบบเหมือนแบบมันเขินคำพูดตัวเองอะไรเงี้ยแบบมันอมยิ้มมาแบบกูเห็นมึงพูดหลายทีนะไม่เห็นมึงจะให้กูหลบอะไรโอ๊ย โอ๊ย ทุกคนเหนื่อยเลยอะ ทุกคนดีมาก teaser ดีมากอยากให้มี20 EP วิมันคือการแบบคลั่งรักแล้วว่าขอดูอีกนิดนึงได้ป่ะช่องเมื่อกี้ขอกลับไปนิดนึง
นมหรือว่ามึงจะให้กูจูบให้ล้มกันแน่
กูเห็นมึงพูดมาหลายรอบแล้วนะ กูไม่เห็นได้ลงสักทีเลย
ล้มเลยปะล่ะ
เฮ้ยเขาอมยิ้มจริงๆอะตอนเขาลงไปแล้วเขาอมยิ้มอะเขาเขินนะเขามีความแบบเป็นไบวินมากเลยอะคือต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบ18บวกแต่มัน
ทุกวัน
feel แบบ moment แบบที่แบบอยากมีในวัยที่แบบแต่ฟุกเลยมาแล้วฟุกกับมัน6ปีแล้วว่า6-7 ปีแล้วว่ามันแบบมันเลยแบบแรกๆแบบนี้ไปแล้วอะที่แบบ feel แบบหยอดๆแบบมันก็มีบ้างอะแต่แบบอย่างเงี้ยคือมันคือแบบ puppy love บ้ามันคือแบบ get feel บ้ามันคือแบบอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ว่าเหมือนมีช็อตที่เขามีเพลงเศร้าๆเหมือนเขาต้องห่างกับ feel ทำงานหรือเปล่าแบบโตขึ้นแล้วต้องแบบเอ้ยไม่ดิเขาปี1ปี2กันนี่ว่า แล้วทำไมถึงแยกกันอ่ะมันต้องมีสักอย่างเพราะเขาปรึกษาพี่ไทยว่าแบบพี่นั่นคือชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ทนได้ไงอะไรเงี้ยนึกออกปะน่าจะต้องเกี่ยวอะไรกับแบบการแยกกันแน่ๆเลยอ่ะอุ้ยจะเจ็บแมวเศร้านะ อ่ะต่อไปเป็นเพลงยังคู่กันนะคะอุ้ย1 วัน 2.4 ล้านแล้วเหรอไวมาก ชาลอต อุ้ยใช่ปะใช่ชาลอตปะใช่ดิหมาพี่วินอ่ะชาลอตอ่ะอ่ะเริ่มนะ ชาลอตลูก น่ารักมาก โหพี่ไบร์ทตายไปเลย เหมือนเทพปั้นเหมือนรูปปั้น ไม่เชื่อว่าเดินต้องลอย <gasps> ตั้งหน้ากะไอ้ตั้งรูปหน้าจออ่ะโอเค ข้างรัก เพลงดีมาก คุณพี่ไบร์ทดีมาก
ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย
แสงดีมาก
เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ
โอ้ย
วันนั้นชอบเธอ แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน เพลงที่ฉัน
อุ้ย
เคยฟัง วันนี้ฉันได้ยินไม่เหมือนที่เคย เปิดเพลงไม่ว่ากี่เพลงฉันฟังยังไง
แฟนกันไบวิน
กันเลย เหมือนทุกเพลงมันแต่งมาให้เธอ
เธอทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว
โอ้ยพี่ไบร์ทน่ารักมาก
Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันนั้นเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินถ้าเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร
โอ้
เรายังคู่กัน
อุ้ยเนื้อเพลงดีมากแบบเหมือนแ
Still together
บบว่าเหมือนจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่แบบอยู่คนเดียวเป็นยังไงเพราะอยู่ด้วยกันมานานอะ
คงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและ
โอ้ยพี่ไบร์ท
เป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะว่าเก่าก็เพราะเธอเอง และฉันอยากขอฟังมันเรื่อยไป
เธอทำชีวิตฉันให้เป็นเรื่องวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว
พี่วินน่ารักมากเลยอ่ะ
Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังรู้เธอ
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอ
อย่ามามองหนูได้ปะเขาเหมือนมองฟลุ๊คเลยอะทุกคนเขาเหมือนมองเราอะไอพี่ไบร์ท ไอบ้า
เป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันนั้นเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นาน
โอ้ยผมพี่ไบร์ทอะ
เรายังคู่กัน
โคตรดี แสงสีเสียง ความแบบรักเอ่ย ความแฟน โอ้ยน่ารักมากวินน่ารักมาก
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันนั้นเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินแต่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่
โอ้ยพี่ไบร์ทอย่ามามองค่ะขอร้อง
Still together.
ผู้ชายกับหมา ผู้ชายกับหมา ไปเยี่ยวกันไปเที่ยวกันเนาะน่าจะไปเที่ยวกัน หุยวินวินน่ารักมาก
ยังคู่กัน Still together.
ใช่สารวัตร MV ดีมากหมดแล้วใช่ปะ เฮ้ยแสงสี MV คือมี feel แบบว่าชวนฝันอยู่ในฝันอยู่แบบแต่มันก็มี feel เหมือนแบบคืออันนี้ฟลุ๊คต้องฟลุ๊คเป็นคนโง่อะไรกับเรื่องพวกเนี้ยแบบฟลุ๊ควิเคราะห์อะไรแบบไม่เป็นอะแบบไม่รู้อะคืออันเนี้ยเท่าที่แบบมองแล้วเข้าใจก็คือแบบเหมือนเขาเล่าว่าแบบตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยกันแล้วอะเพราะว่าเหมือนในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันอะแค่คิดถึงตอนฉากที่อยู่ด้วยกันอะเพราะเหมือนจะมีฉากแบบปัจจุบันที่พี่ไบร์ทเป็นฉากไม่รู้อะไรคือฉากปัจจุบันอะเนื้อปะเพราะว่ามันมีฉากแบบอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็พอเหมือนเนื้อเพลงเล่าไปถึงแบบว่าจำไม่ได้แล้วว่าคิดถึงว่าคิดถึงเดี๋ยวนะเพลงร้องไงวะไอ้ท่อนกลางอะไม่มีเขานั้นเป็นอย่างอะไม่มีเขานั้นเป็นอย่างไร คือเหมือนแบบเหมือนจำได้แล้วว่าแบบตอนที่ไม่มีวินอ่ะเป็นยังไงเหมือนไบรท์จำได้แล้วว่าตอนไม่มีวินเป็นยังไงอ่ะแล้วก็ภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่อยู่ด้วยกันมั้ง feel อ่ะหรือว่าไม่ว่าจะหาคือเราก็ยังคู่กันอย่างนี้หรอหรือว่าไงวะแล้วเนื้อแบบไอตัวสีตัวแบบแสงมันดูเป็น feel แบบเหมือนความฝันแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีตอนปลุกเห็นปะตอนปลุกที่แบบวินปลุกวินแล้วก็เหมือนตัดมาแบบไบร์ทอยู่คนเดียวก็เลยแบบงงว่าแบบมันยังไงอะไรเงี้ยแต่เชื่ออย่างหนึ่งเลยคือไม่ใช่สารวัตรกับไทน์เป็นพี่ไบร์ทกับพี่วิน แต่เนื้อเพลงคือแบบต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ติดหูแล้วแบบฟังแค่สองฟุกฟังในจุกไม่เยอะนะแต่แบบจำได้เลยคือจำแล้วติดหูเลยว่าแบบมันร้องยังไงแบบว่าคือเราจำได้เลยเพราะว่าเนื้อท่อนฮุกคือแบบมันแบบจำไม่ได้แล้วว่าคิดว่าจำไม่ได้แล้วว่าไม่เดี๋ยว จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเขานั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นไม่มีเธอนั้นเป็นอย่างไรแบบประมาณนี้แต่ฟุกเป็นคนชอบจำแบบเนื้อไม่ได้เป๊ะแต่ว่า feel ถ้าฟุกจำได้ขนาดเนี้ยแปลว่าเนื้อเพลงมันต้องแบบจำง่ายเนื้อปะแต่ต้องบอกว่าแบบเนื้อเพลงคือดีมากทุกท่อนเลยคือเนื้อดีมากและท่อนพี่วินแรปคือดีมาก I for you I want you I love you forever อะไรพวกเนี้ยแบบดีหมดเลยก็ประมาณนั้นค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะก็รอติดตามนะคะใน React EP 1 ของเราแต่เหมือน EP 2อ่ะจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าจะมีเจไมเนี่ยเขาติดธุระที่ใต้อาจจะต้องเลื่อนการลงช้าไปนิดนึงนะบอกไปก่อนนะไม่แน่ใจก็ประมาณนั้นค่ะทุกคนก็ฝากติดตาม reaction ของเราด้วยนะคะก็คือแบบจริงๆได้ว่าจะไม่ทำด้วยซ้ำแบบว่าแบบไหนๆเราทำรอบแรกไปแล้วเราก็อยากทำให้มันสุดๆไปเลยเพราะเราชอบจริงๆเรื่องนี้มันเป็นหนังติดแบบหนังวายติด1 ใน 3ของเราอะเป็นหนังวายที่แบบเป็น feel moment จริงๆไม่มีแบบ love scene เลยไม่ถึงว่าไม่มีฉากแบบ18บวกเลยอะเพิ่งแบบเห็นเหมือนกันแบบหนังวายที่แบบเป็น feel แบบขาย moment แล้วแบบมันแบบเราซื้อจริงๆอะเราแบบซื้อจริงแต่ว่าชอบตรงที่แบบจากสารวัตรไทยมันเป็นไบร์ทวินได้ไงแบบงงๆเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณกระแสตอบรับมากตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะก็แบบดีใจมากๆที่ทุกคนชอบกันนะคะแล้วก็พี่ไบร์ทก็ดูด้วยก็ดีใจมากๆนะขอบคุณพี่ไบร์ทด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่วินด้วยนะคะก็ดีใจจะติดตามแล้วก็ support นี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะก็สวัสดีผู้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้มาลืมกด subscribe ช่องนี้มากที่สุดลืมกดกระดิ่งเก่งๆมาใจน้องฟลุ๊คเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้แบบว่าแต่งตัว EP 1แบบไหนอะไรก็เม้นบอกกันได้นะคะหรือมีอะไรอยากแนะนำหรือมีอะไรแบบที่ฟลุ๊คยังไม่รู้ก็เม้นบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ขนตาใหญ่มากไม่ไหว